หนุ่มสาวที่รักการปาร์ตี้และรักการ hang out วันนี้ขอแนะนำร้านนี้เลย Hidden Stuff ในย่านเอกมัยมีมุมสงบซ่อนอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่จอแจ ตัวร้านเป็นบ้านสองชั้น ตกแต่งด้วยกลิ่นอายเรโทรในธีมห้องต่างๆ ทำให้ความรู้สึกเหมือนแวะมาเยี่ยมบ้านของเพื่อนสาวสุด love อีกทั้งยังเป็น fashion house ให้เราได้เลือกช็อปเสื้อผ้าและ accessory เก๋ๆ ยิ่งในช่วงเย็นได้มานั่งปล่อยอารมณ์สุดชิลบน beanbag ใบใหญ่ตรงสนามหญ้า ชมฟ้าชมดาวท่ามกลางลมเย็นๆ ขอบอกว่าสบายสุดๆไปเลย บรรยากาศดีต้องคู่กับอาหารอร่อย งั้นมาดูเมนูแนะนำกันเลย เริ่มด้วยของทานเล่นอย่าง พิตต้าน้ำพริกอ่อง แป้งพิตต้าแผ่นบางทอดกรอบ จิ้มทานกับน้ำพริกอ่องแบบไทยๆ ต่อด้วยเพนเน่ชูชีซีฟู้ด เพนเน่ผัดคลุกคลิกในเครื่องพริกแกงชูชี พร้อมซีฟู้ดสดๆหวานกรอบ pork chop แกงเขียวหวาน pork chop ในเครื่องแกงเขียวหวานรสเข้มข้นจัดจ้าน ตบท้ายด้วยของหวาน apple crumble and ice cream ส่วนเครื่องดื่ม แนะนำพีชโซดา หอมหวานซาบซ่าด้วยน้ำพีชนำเข้าจากญี่ปุ่นผสมโซดาและใบมิ้นท์ ว่างๆ ลองนัดเพื่อนไป hang out กันด้วย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราขอเช็คอิน ร้าน Hidden Stuff